ธานีขึ้นในบริเวณหนองโสน หรือบึงพระราม ซึ่งมีแม่น้ำสามสายไหลผ่าน คือ แม่น้ำป่าสัก แม่น้ำลพบุรี และแม่น้ำเจ้าพระยา และขุดคูขึ้นบริเวณทิศตะวันออกเพื่อเชื่อมระหว่างแม่น้ำลพบุรีกับแม่น้ำป่าสัก ทำให้ตัวเมืองกรุงศรีอยุธยากลายเป็นเกาะ ซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์และเหมาะแก่การป้องกันเมือง นอกจากนี้แม่น้ำลำคลองยังเป็นเส้นทางคมนาคมที่ติดต่อกับดินแดนอื่นได้สะดวก ภายหลังจากที่สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีแล้ว พระองค์ทรงโปรดให้สร้างพระราชวังหลวงขึ้นทางด้านเหนือของเมือง ซึ่งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำลพบุรี พระราชวังหลวงเป็นสัญลักษณ์ของความมีอำนาจของพระมหากษัตริย์ในการบริหารราชการแผ่นดิน พระองค์โปรดให้จัดระเบียบการปกครองทั้งส่วนกลาง หัวเมือง และประเทศราช ในตอนแรกพระองค์ให้ความสำคัญในการปกครองเมืองลูกหลวง ดังจะเห็นได้จากทรงโปรดเกล้าแต่งตั้งพระราชโอรส คือพระราเมศวรให้ไปปกครองเมืองละโว